วันนี้จะมาทำขนมเปียกปูนใบเตยค่ะกะทิสด มีส่วนผสมแป้งข้าวเจ้า สองร้อยห้าสิบ กรัม แป้งเท้ายายหม่อมครึ่งถ้วย น้ำตาลโตนด สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม น้ำใบเตย สองถ้วยครึ่ง น้ำปูนใส สองถ้วยครึ่ง น้ำเปล่า สองถ้วยครึ่ง กะทิ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เรานำส่วนผสมของ เอ่อแป้ง แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า เอ่อ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายผสมรวมกัน แล้วก็ เอ่อ น้ำใบเตย น้ำปูนใส น้ำเปล่า ก็มาผสมด้วยกัน แล้วก็เอาส่วนผสมของน้ำ ไปนวดกับส่วนผสมของแป้ง ให้น้ำตาลละลาย พอส่วนผสมเข้ากันดีหมดแล้วก็ไปกรองกับผ้าขาวบาง แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟแล้วก็กวน ลักษณะขนมที่ดีก็เป็น ใสๆ แววๆ ข้นๆนะคะ แล้วก็ เอ่อพอได้ลักษณะอย่างนี้ก็ยกลงมา แล้วก็มาราดหัวกะทิ ส่วนผสมของหัวกะทิ ก็มีแป้งมัน สามสิบ กรัม เกลือ เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ แล้วก็กะทิ สองร้อย กรัม นำส่วนผสมทั้งสามอย่างมาผสมด้วยกัน แล้วก็ไปตั้งไฟ เอ่อพอไม่ต้องให้เดือดนะคะ พอร้อนแล้วก็ยกลงเลยค่ะ แล้วก็ ไปราด ในหน้าขนมที่ขนมที่เราใส่ไปลงไปใน ถ้วย แล้วก็ตามด้วยกะทิ แล้วก็ งาขาวคั่วค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ